สวัสดีครับนายดกครับ ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาขึ้นรถไฟฟ้า MRT กัน พร้อมกับสอนวิธีการขึ้นรถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงสำหรับใครที่แบบ ใช้งานยังไม่คล่อง หรือว่าใครนานๆครั้งขึ้น MRT ทีหรือบางคนอาจจะไม่เคยขึ้นเลย ก็จะได้รู้กันนะครับว่าวิธีการขึ้นรถไฟฟ้า MRT นั้น เป็นยังไง ใครที่ใช้งานไม่คล่องก็อาจจะทำได้ภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ โอเคครับ หากทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีวิธีการอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันครับ เราจะสอนกันตั้งแต่วิธีการซื้อตั๋ว MRT นะครับ โดยเครื่องที่ผมจะถ่ายให้ดูวันนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่า สำหรับวิธีการซื้อตั๋วก็ ให้ทุกท่านเลือกเส้นทางที่ท่านผู้ชมจะไปตามลูปนี้นะครับสำหรับสายสีน้ำเงินก็สามารถเลือกได้เลย แต่ถ้าใครจะข้ามสายไปสายสีม่วงก็กดที่มุมนี้ เครื่องก็อาจจะแบบช้านิดนึงเพราะว่าเป็นเครื่องรุ่นเก่าเนาะก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะไปไหน ก็หยอดเหรียญหรือว่าใส่ธนบัตรไว้ตรงนี้ แต่เครื่องมันจะทอนเป็นเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ของ MRT นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะไปไหน อย่างถ้าใครจะไปสายสีน้ำเงินเช่นเดียวกันเลือกได้เลย แต่ถ้าใครจะข้ามสายไปสายสีม่วงก็ต้องกดตรงนี้ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะไปไซม้าสะพานพระนั่งเกล้าแต่อย่างผมไป สวนจตุจักรเนาะก็ใส่ไปได้เลย แถมเครื่องรุ่นใหม่ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะไปกี่กันกี่คนภายในครั้งเดียว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาซื้อใหม่ สูงสุดจะอยู่ที่ 10 คนนะครับ แต่อย่างผมไปคนเดียวเนาะหลังจากที่เลือกเส้นทางแล้วว่าจะไปไหนก็สอด แบงค์เข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครมีเหรียญก็หยอดที่เครื่องตรงนี้นะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น 42 บาทเนาะ ก็หยอดไปได้เลย และที่สำคัญตรงนี้ก็สามารถ เติมเงินหรือว่าเช็คยอดเงินภายในบัตร MRT ได้นะครับ เหรียญก็จะทอนมาลักษณะแบบนี้ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของเหรียญโดยสารรถไฟฟ้า MRT เนาะ ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงจะใช้เหมือนกันนะครับ เมื่อท่านผู้ชมซื้อ เหรียญโดย ซื้อบัตรโดยสารมาแล้วก็ต้องแตะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะเข้าระบบ MRT นะครับ ในช่วงที่ผมถ่ายจะมีสถานการณ์ในเรื่องโควิด เพราะฉะนั้นก่อนเข้าก็จะมีการ วัดอุณหภูมิสักนิดหนึ่ง หลังจากนั้นก็ดู ป้ายนะครับว่าท่านผู้ชมจะไปไหน อย่างป้ายที่ตรงไปเนี่ยก็จะไป วัดมังกรหลักสอง ส่วนผมก็จะไปสวนจตุจักรเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นชานชาลาของรถไฟฟ้า MRT ฝั่งที่จะไปสวนจตุจักรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรอรถไฟสักประเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวก็มาแล้วครับ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้าสู่สถานีสีลมนะครับ วันธรรมดาช่วงเที่ยงคนก็จะประมาณ นี้ แต่ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนคนเยอะกว่านี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นภายใน รถไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจระหว่างทางที่จะไป สถานีสวนจตุจักรกัน เป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีสวนจตุจักรนะครับ เพื่อเป็นการเสร็จสิ้น
สถานีสวนจตุจักร
การเดินทางจากสีลมมาสวนจตุจักร
สวนจตุจักร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิป
จตุจักร Park Station.
สอนวิธีการเดินทางของ MRT ทั้งสาย
Please mind the gap between train and platform.
เราลงกันที่สถานีสวนจตุจักรนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะต้องคืนเหรียญโดยสารที่มีลักษณะอย่างนี้เข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะหมุนเวียนใช้กับคนอื่นต่อไปนะครับ เราจะต้องคืนเหรียญ ที่ประตูทางออกหรือว่าเกตทางออกบริเวณนี้นะครับ โดยถ้าใครที่มีบัตรก็สามารถแตะเพื่อที่จะหักเงินได้เลย แต่ถ้าใครเป็นเหรียญก็จะต้องหยอด บริเวณที่ผมหยอดนะครับ หลังจากที่ออกจากระบบรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเดินทางของสายสีน้ำเงินนะครับ ส่วนสำหรับสายสีม่วงวิธีการเดินทางจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง ก็สามารถไปรับชมได้อีกตอนหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีการเดินทางของสายสีม่วงนั้นก็ ไม่ได้ยากมากอะไรเลย ออกจะง่ายดายเหมือนกับสายสีน้ำเงินก็เพียงแค่แตะหน้าจอแล้วก็เลือกเส้นทางว่าท่านผู้ชมจะไป สถานีไหน ส่วนถ้าใครจะข้ามสายไปสาย สีน้ำเงิน ก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างผมจะไปสายสีม่วงเนาะ ก็คือสถานีเตาปูนสุดสายเลยก็อยู่ที่ 20 บาทสำหรับในช่วงโปรโมชั่นนะครับ เพราะถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ย จะเสียตังค์สูงสุด อยู่ที่ 42 บาทเช่นเดียวกับ สายสีน้ำเงิน อย่างเช่น ไปอันนี้ก็คือ 20 บาทใช่ไหมก็แค่สอดธนบัตรหรือว่าหยอดเหรียญไป ท่านผู้ชมก็จะได้แบบ เหรียญโดยสารหน้าตาแบบนี้ เช่นเดียวกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ หลังจากที่ซื้อเหรียญโดยสารแล้วก็จะต้องไปแตะ เพื่อที่จะเข้าระบบของรถไฟฟ้านะครับ พอแตะเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนหรือว่าเดินขึ้นไปยังชั้นชาลาของรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้เลย ตอนนี้อยู่บนชั้นชานชาลาของรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงนะครับ ซึ่งสถานีที่ผมยืนอยู่ก็คือสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องรอรถไฟเช่นเดียวกับตอนที่โดยสารกับสายสีน้ำเงินนะครับ ก็รออีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ รถไฟฟ้ากำลังเข้าเทียบสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ซึ่งปลายทางที่ผมจะไปนั่นก็คือสถานีเตาปูน แล้วก็เป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใน ระยะนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน รถไฟฟ้ากัน
ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวัง Thank you.
กลางวันก็จะประมาณนี้เนาะสบายๆไม่ คนไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศระหว่างทางที่ไปเตาปูนกันนะครับ ว่า สายสีม่วงจะมีบรรยากาศเป็นยังไงหากทุกท่านพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีเตาปูนนะครับ เป็นสถานีปลายทางของ รถไฟฟ้าขบวนนี้แล้วก็ ปลายทางของทริปนี้ครับผม
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวัง
หลังจากที่ลงรถไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราจะต้อง ทำการ คืนเหรียญโดยสารที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เข้าสู่ระบบเพื่อที่จะหมุนเวียนใช้ กับผู้โดยสารท่านต่อไป เหมือนกันทั้ง BTS และก็ Airport Link รวมทั้ง MRT สายสีน้ำเงินด้วย ส่วนคืนเหรียญก็แค่หยอดลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการคืนเหรียญโดยสารของ MRT สายสีม่วงแล้วนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการเดินทางรถไฟฟ้าทั้ง2สีของ MRT นั่นก็คือสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีม่วง หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ค่อยได้โดยสารรถไฟฟ้าหรือว่า ไม่เคยใช้รถไฟฟ้าได้ใช้งานรถไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายนะครับ หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปของผมนะสำหรับวันนี้นายดกลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ